ในวันนี้ครับเราจะมาทดสอบว่าเบ็ดตกปลาเนี่ยมันสามารถตกปลาได้กี่ครั้งนะครับหรือว่ามันใช้ได้กี่ครั้งนั่นเองจะเป็นยังไงบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ โอเคครับมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะได้ทั้งหมดกี่อันกันแน่หรือว่ากี่ครั้งนะครับผมมาหนึ่ง สอง สาม เจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสาม ร้อยสามสิบร้อยสามเอ็ดร้อยสามสองร้อยสามสามร้อยสามสี่ร้อยสามห้า ห้าร้อยแปดหกร้อยแปดเจ็ดร้อยแปดแปดร้อยแปดเก้าร้อยเก้าสิบร้อยเก้าเอ็ด ได้ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดครั้งนะครับโอ้โห เกือบหลับนะโคตรนานครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะคราวหน้าอยากให้ผมทดสอบอะไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเคไอดีผมไปขึ้นมาแล้วก็ทำคลิปขึ้นมานะครับผมก็เจอกันในคลิปหน้านะครับผม ขอตัวไปนอนก่อนโดยครับ